อ๋อตอนนี้ เมื่อเขามาปรากฏอย่างนี้เขา
ครับ
เราก็ถามทำไมถึงมา
อืม
ก็ถูก ตำรวจกดดัน
ครับ
เพราะเราพยายามเรามีหลักฐานอะไรพอสมควรที่ กำลังจะขอเพื่อให้ศาลออกหมายจับ
อ๋อ ทีนี้เอ่อขณะนี้เราได้แจ้งข้อกล่าวหาไปไปไปกี่ประเด็นเนี่ย
อ๋อไม่ทราบยังจำไม่ได้เพราะต้องถามพนักงานสอบสวนผมมาควบคุม
ครับ อืม
ผมฝ่ายสืบสวน
ครับเพราะวันนี้วันนี้ก็คือเจ้าตัวจะมามอบตัวเป็นทางการ
อ๋อมอบแล้ว
เอาถือว่ามอบไปตั้งเมื่อคืน
มอบถือว่ามอบไปแล้วเมื่อวานเนี้ย
อืม
วันนี้เราจะไปฝากขัง
ส่งฝากขังศาล
เมื่อกี้ก็ผลออกมาแล้วผลออกมาว่าไงครับ
อ๋อถึง อย่าเพิ่งไปรู้เลย
อยู่ในสำนวน
ขอให้เป็นหน้าที่ตำรวจแล้วกันเพราะว่า
ก็ไม่บอกไม่บอกนักข่าวก็ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่บอกนักข่าวต้องถามว่า
อืม
ผลวันนี้ผมจะเดินตาม เอกสาร
อืม
ผมไม่ใช่เดินด้วยความคิด
อืม
ถ้าคิดเองแล้วทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นแพะ
อืม
แต่วันนี้พอมันมีหลักฐานมีอะไรต่างๆเนี่ยเราถึงทำงาน
ครับ
เราเดินทำมาตั้งแต่ไปดูการประชุมผมอะผมมีมาเรื่อยนักสืบทำงานมาตลอดตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุ แล้วก็ก่อนเกิดวันเกิดเหตุ มันเป็นยังไง ผู้เสียหายเองยังบอกเลยบอกไม่ติดใจ
อืม
แต่พอวันนี้เกิดมีข้อขัดแย้ง
อืม
เราไม่ได้ว่าเลยแต่ตำรวจต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
เพราะอะไรการตายโดยด้วยอาวุธปืนเนี่ยยังไงก็ต้องผ่าพิสูจน์
ครับ
นะครับไปลองเก็บข้อมูลแล้วก็ลองดูว่าใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมว่า เราทำแต่ต้นเลย นี่คือพนักงานสอบสวน
ครับ
แล้วเมื่อทำแล้ววันนี้กลับมาว่า ตำรวจไม่ทำอะไร คุณไปดูสิครับว่า
ในแนวโน้ม
ผมมาผมมาประชุมแต่ละครั้งผมอยู่ฝ่ายสืบสวนหาข้อมูลเนี่ย
แนวโน้มก็คือวันนี้เรามีการแจ้งข้อกล่าวหา
แจ้งไปแล้วแจ้งไปแล้ว
กับสามีผู้ตาย
แจ้งไปแล้ว
ยังมีการที่จะแจ้งเพิ่มอีกไหม
ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามฝ่าย
ข้อหาอะไรบ้างครับที่แจ้งไว้
เดี๋ยวผมไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามฝ่ายสอบสวน นะครับ
จะมีแพ้หรือเปล่าคดี
เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ผมทำงานไม่มีหรอกครับแพะนุ่นอยู่ในกรงนู่นแพะนุ่นอยู่ในกรงนู่น
ทราบข่าวนะฮะว่าจะมีการมอบตัววันนี้นะครับก็เลยเข้ามาดูติดตามดูว่าผลคดีจะออกมายังไงนะครับ
โดยส่วนตัวหลังจากเกิดเหตุได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกเขยบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันเลยครับไม่ได้คุยครับไม่ไม่ไม่เคยคุย
ในวันที่จัดงานทำบุญทำบุญก็ไม่ได้เจอกัน
ไม่ไม่เจอวันวันทำบุญสวดศพเจอครับเจอ
ค่ะ
ก็เจออยู่เขาก็อยู่ในงานตลอดนะครับ
แต่ไม่ได้คุยกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่คุยกันใช่ครับ
ค่ะในเบื้องต้นเราทราบว่า
คือทางทางคุณขออนุญาตนี้ทางคุณแม่ได้คุยเองนะคุณแม่ของน้องปานะครับได้คุยกับ
ค่ะ
ทางแฟนของน้องปาคุยมาตลอดคุยทุกคืน
ค่ะ
ว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาเล่ายังไงคะ
ยืนยันคำเดียวว่าปามันยิงตัวตายเอง
เราก็ถามเขามาตลอดสองเดือนที่ผ่านมา
ถามทุก ทุกคืนคุณแม่ถามตลอดว่า มีอะไรให้บอกตรงๆยังพอรับได้อยู่นะตอนนี้นะครับตั้งแต่วันแรกยันคืนที่เจ็ดคืนสุดท้ายที่สวดศพ
คือถ้าเลือกเล่าตั้งแต่ต้น
ครับ ว่ามันเป็นอุบัติเหตุเราก็เข้าใจว่าเออบอกอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้มาบอกว่าอุบัติเหตุผมรับไม่ได้เหมือนกัน
เวลามันผ่านมาสองเดือน
มันผ่านสองเดือนแล้วนะครับสองเดือนแล้ว
คือถ้าจะสารภาพหรือมอบตัวควรจะเกิดเหตุตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
ควรจะเริ่มตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
คิดว่ามีเงื่อนงำน่าสงสัยที่คุณพ่อตั้งประเด็นไว้บ้างไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมมีมีครับมีว่าเอ๊ะเหตุใดเขา ถึงมามอบตัวหรือเจ้าหน้าที่แจ้ง กับออกหมายเขากล่าวหาอะไรข้อคดีเขายังไง นะครับหรือเขามามอบตัวเอง
วันนี้เลยต้องมาติดตาม
มันมันดูแปลกๆ ครับมันดูแปลกครับแปลกครับ
ค่ะ ทีนี้เราตั้งแต่ต้นเรามองว่ามันมีจริงๆมันมีเงื่อนงำน่าสงสัยคือลูกสาวเราไม่น่าจะฆ่าตัวตายเราเราคิดตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะ
วันแรกเลยครับวันแรกที่ผมเข้าไปเดินดูศพลูกวันแรก อ่าอย่างที่ผมเคยเรียนเคยออกให้สื่อไปอะไรว่ามันตั้งด้วยอาวุธปืนวิถีกระสุนต่างๆนะบาดแผลที่ดั้งจมูกลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่นอนนะครับแม้กระทั่งรอยเลือด ที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งผมเอง ก็แอบคิดอยู่นึกวิเคราะห์ตั้งแต่วันแรกเลยว่ามันไม่ใช่
มีคนทำให้ตาย
มีคนทำให้ตายแน่นอนด้วยอุปนิสัย ของตัวลูกผมก็รู้ดีนะครับ คืนก่อนตายก็ยังได้คุยกัน
คุยกันว่าอะไรคะคืนก่อนเสียชีวิต
เรื่องรถที่ผมเคยบอกไปว่าเขาจะซื้อรถใหม่ นะ
ได้ปรึกษาคุณพ่อ
สาคือจะให้ผมเอารถคันเก่าไปขาย
ไปเทิร์น
ไปไปเอาไปขายเลยเพราะรถคันเก่ามันกรรมสิทธิ์มันอยู่ที่ผมเนี่ยผมต้องขายเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อจะซื้อใหม่ก็คือเหมือนกำลังจะวางแผนชีวิตให้มันเดินไปข้างหน้า
ใช่ครับใช่
คงจะไม่มาคุณพ่อก็เลยคิดว่าเอ้ยกำลังจะไปซื้อรถมีลูกไม่น่าจะอย่างนี้
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราคิด
ครับ
สิ่งที่เรายังติดตามตลอดสองเดือนที่ผ่านมาคืออะไรคะคุณพ่อที่ยังติดตามที่ยังเฝ้ารอเพื่อขอความยุติธรรมให้น้องปอปาอย่างไรบ้าง
ถามว่าที่ติดตามผมต้องการความยุติธรรมและความจริง เพราะฉะนั้นแล้วสังคมจะอยู่กันยังไงครับ คนมีตังค์ทำได้
คือถ้าชัดเจนเคลียร์ทุกอย่างได้เรายอมรับได้ถูกไหมคะ
ใช่
ถ้าลูกเขยมาขอขมาหรือมาขอโทษคุณพ่อนะณวันนี้แล้วมันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังจนถึงวันนี้ค่ะคุณพ่อจะครอบครัวเราจะมีในทิศทางที่ดีขึ้นไหมคะ
โอเคลูกตายไปแล้วเขามาขอโทษมาอะไร ผมแค่รับฟังนะ
แล้วก็ให้กระบวนการได้ดำเนินไป
ใช่ครับใช่
แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรมของทั้งทั้งเราและเขาด้วย
ใช่และความจริงด้วย ครับ คือไม่รู้นะถ้าคดีนี้มีการประกันตัวได้ ผมว่ามันแปลกละมันอาชญากรรม ฆาตกรรม นะครับไม่ใช่คดีแพ่งธรรมดา
เราคิดไหมคะว่าลูกเขยจะ หรือว่าเราคิดว่ามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วทำไมเขาบอกช้าหรือเราคิดว่ามันมีความทะเลาะกันมาก่อนหรือหรือไม่มีความขัดแย้งเลย
ผมผมขอพูดตรงๆผมตัดเลยนะว่าอุบัติเหตุแต่ผมตัดไม่ใช่อาวุธปืนสิบเอ็ดมันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ครับสิบเอ็ดจะกระทำการการยิงก็คือพร้อมตลอด ด้วยกลไกของปืนสิบเอ็ดขึ้นลำปั๊บ นะครับยิงโอเคอย่างที่ท่านรองเคยสาธิตต้องกดลังอ่อนมือต้องกดลังอ่อนถึงจะยิงได้
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นลำโดยธรรมชาติไม่ว่าจะใครก็แล้วที่ใช้อาวุธปืนสิบเอ็ดไม่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
สิบเอ็ดขึ้นลำได้ครับแต่มันมีระบบ safe ที่ตัวไอ้ตัวลำกล้องอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า safe ลำกล้องอยู่โอเคขึ้นลำ มันเป็นได้มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วปืนสิบเอ็ดแต่ขึ้นลำแล้วทิ้งนี้ก็คือพร้อมยิงตลอด นะครับ
ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนนะครับ
แล้วเชื่อไหมว่าเป็นคนทำ
พ่อแม่ก็พูดตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะว่า ถ้ามีอะไรก็บอกแม่นะแย่งปืนกันหรือเปล่าอะไรนี่คือบอกตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่คืนที่สองอ่ะ
อืม
คือให้ให้คนที่บ้านไปคุยญาติไปคุยอ่ะว่ามีอะไรอึดอัดก็บอกแม่ได้เป็นการแย่งปืนกันคือบอกแม่ตั้งแต่ที่แรกเลยคือแม่ไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะคือแม่เห็นแก่หลานเห็นแก่น้อง คือไม่ไม่อะไรเลยสักอย่างคือก็เผาน้องปลา คือคืนที่เจ็ดพอวันที่แปดก็คือเผาเลย บอกบอกคือบอกทุกคนก็บอกไปนั้นเลย
แล้ววันนี้เนี่ยที่เขามามอบตัวและสารภาพว่ามัน มีการทะเลาะกันแล้วก็เป็นอุบัติเหตุเนี่ยเราเชื่อไหม
ไม่เชื่อ เพราะว่าวันนั้นบอกถามแล้วแล้วทำไมไม่พูดความจริง
ครับ ยังมั่นใจว่ายังมียังมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้อง
ค่ะ
สรุปว่าวันนี้เราเราจะยื่นคัดค้านการประกันตัว
คือยื่นแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เดี๋ยวดูเขาให้ไปดูที่เกิดเหตุ
ก็ไปที่เกิดเหตุ ไม่ใช่ไปศาลนะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาหมายความว่าไอ้ไอ้ไอ้ ลูกเขยเราเข้าไปศาลแต่เราเนี่ยจะไปดูที่เกิดเหตุ
ทั้งหมดเลยลูกเคย
เอาไปทั้งหมดเลยใช่ไหม